วันนี้แดดออกแล้ว พ่อควรกอแก้วกับน้องวันวิสาก็จะเอาดอกแก้วไปเข้าร่มนะคะ คุณตาไม่อยู่นะคะ คุณตาดอกแก้วกลับบ้านค่ะ แดดร้อนค่ะ แดดเพิ่งออกนะคะ แดดเพิ่งออกค่ะ เดี๋ยวเอาดอกแก้วไปผูกต้นไม้ข้างหลังนะคะ ดอกแก้วมันจะเดินไปเกยได้ยาย เอาไปเป่าน้ำก่อนอ่ะ เอาดอกแก้วมาอาบน้ำก่อนนะคะ รอบที่สองแล้ววันนี้ เดี๋ยวพ่อควรจะเอาไปผูกใส่ต้นไม้ไว้ แดดไม่แรงบดบดแดดแดดนะคะ แดดออกแดดบกแต่ก็เอาไปเข้าร่มดีกว่า ไปเข้าร่มแล้ว กินน้ำรอบสองแล้วค่ะ
เดี๋ยวรถหวาน ขี่คนเดียว เอาไป นี่มาเลยคันนี่ นี่ เอาดิ ไป
จะไปอย่างเดียวเลยดอกแก้ว
ไป
ดอกแก้วจะไปหาของกินอย่างเดียวเลยค่ะ
ไปมาถอยวินเอาวินเอาวิน เอาวิน เอาวินนี่หมุนเลย หมุน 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 มา มาเลยมา มามา มา มามามา มา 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 ครับน้องต่ำครับผมน้องต่ำ ต่ำชื่อครับผมต่ำ ต้องให้คิดฮอดตะแพนบ่ ต้องหาแพนไอ้สำลีพุ่น สำลีคนตัดหญ้าให้กิน
ค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะพาน้องไปอยู่หลังบ้านนะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่ค่ะ
วางแทนก็ได้
เดี๋ยวบ่ายๆค่อยเอามากินน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปดอกแก้ว
เธอจะอยู่ตรงนี้บ่
หรือจะอยู่บนนี้
อยู่ไป เขาที่ว่าทางการเขาตาย
ไป คำสั่งของตาแผนนะคะ คำสั่งต้องทำตามคำสั่งนะคะ เพราะว่าเราได้รับคำสั่งมาแล้วว่าให้ เอาน้องไปผูกต้นไม้นะคะ น้องก็จะข้ามคลองไปนะคะ เดินข้ามคลองไปเลยอ่ะ แม่ดาวก็จะไม่ไปนะคะ แม่ดาวก็จะ เอาน้องไปผูกต้นไม้ตรงนี้นะคะแม่จะมีต้นไม้ใหญ่ที่เราเห็นเนาะ เป็นคลองเป็นน้ำเนาะ แม่ดาวก็ไม่สะดวกที่จะเดินข้ามไปได้นะคะ ค่ะแม่ดาวขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสีดอกกอแก้วด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวเอาน้องมากินน้ำอีกรอบค่ะอัปเดตให้แม่ๆได้ดู ได้รับชมอีกรอบค่ะ